กลุ่มตรีเพชรโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดเป็นประธานจัดการแข่งขันมวยไทยศึกอีซูซุคัพครั้งที่ 32 ศึก Isuzu D-Max ลุยท้าโลกรอบชิงชนะเลิศและได้ปรับรูปแบบมายกระดับมวยไทยสู่สากลด้วยการเปลี่ยนสถานที่จัดการแข่งขันเป็น The Best Active ซึ่งเป็น Sport Entertainment Complex ใหม่ล่าสุดของไทยสร้างความเร้าใจด้วยระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบผลการแข่งขันสุขสวัสดิ์แสงมรกตคว้าแชมป์ไปครองรับรางวัลรถปิกอัพใหม่ Isuzu D-Max Spark เกียร์อัตโนมัติมูลค่า 650,000 บาทและเงินสด 500,000 บาทรวมมูลค่า 1,150,000 บาทพร้อมตำแหน่งนักชกตัวแทนประเทศไทยใบประกาศศักดิ์ศรีบนสังเวียนมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์ 2023 ร่วมชมและเป็นกำลังใจให้สุขสวัสดิ์แสงมรกตแชมป์อีซูซุคัพคนล่าสุดในการแข่งขันมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองวัดพุน้อยในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้ณ บริเวณหน้าวัดพุน้อยตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของศึกอีซูซุคัพ 32 ค่ะก็อยากให้ท่านประธานกล่าวอะไรกับแชมป์อีซูซุคัพครั้งที่ 32 สักเล็กน้อยนะคะ
はい、สุขสวัสดิ์さんにはですね、いすゞカップ第32回のチャンピオンになられたこと、非常におめでたく思います。それとですね、これからですね、タイファイト2023に向かってですね、ぜひロイヤルトロフィーを目指してですね、タイ代表として頑張ってもらいたいと思います。
ค่ะท่านประธานก็บอกขอแสดงความยินดีกับสุขสวัสดิ์นะคะที่สามารถคว้าเอาแชมป์อีซูซุคัพครั้งที่ 32 มาเป็นของตัวเองได้เพราะน้องมีความสามารถที่โดดเด่นมากท่านประธานอยากให้พยายามอย่างเต็มที่สำหรับการเป็นตัวแทนประเทศไทยในการต่อสู้ในไทยไฟท์ 2023 เพื่อรักษาถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้อยู่คู่กับประเทศไทยเหมือนกับแชมป์อีซูซุที่เคยทำมาในอดีตนะคะ